สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ รู้ รอบรั้ว บัญชีกลางค่ะ พบกับบุ๋มสุภัตราชนไทยสงฆ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านคะถ้าพูดถึงเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ กิจกรรมมีหลายกิจกรรมเลยใช่ไหมคะแต่กิจกรรมที่ส่งผลกระทบนะคะต่อหน่วยงานของรัฐก็ดี หรือส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการก็ดี คงหนีไม่พ้นการอุทธรณ์และร้องเรียนนะคะถ้าว่าด้วยเรื่องของการอุทธรณ์ส่งผลกระทบอย่างไร ในฝั่งของหน่วยงานของรัฐนะคะก็อาจจะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างไม่เป็นไปตามแผนล่าช้ากว่าที่กำหนดหรือเบิกจ่ายเงินไม่ทัน หรือในส่วนของผู้ประกอบการ ท่านก็อาจจะมองว่าเป็นสิทธิประโยชน์ท่านที่สิทธิในการอุทธรณ์เพื่อรักษาความเป็นธรรมกับท่าน วันนี้ค่ะ ประเด็นที่รายการของเราจะนำเสนอท่านผู้ชมเป็นเรื่องประเด็นสำคัญ ข้อหารือเกี่ยวกับการอุทธรณ์การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ จะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับชมได้เลยค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้ค่ะ รายการของเราค่ะ ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญพิเศษ ท่านเป็นผู้ที่รับผิดชอบ ในเรื่องของการพิจารณาอุทธรณ์และร้องเรียนการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ขอต้อนรับนะคะ ท่านสามารถแสงรินค่ะ จากกองการพัสดุภาครัฐ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บุ๋มบุ๋มขออนุญาตเรียกอาจารย์สามารถได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีเลยครับ
ค่ะ อาจารย์สามารถคะประเด็นแรกเลยค่ะที่เราจะมาพูดคุยกัน เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยอาจจะคุ้นเคยแหละในเรื่องของกระบวนการของการอุทธรณ์แต่อาจจะมีท่านผู้ชมหลายท่านที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้นะคะ อยากจะให้อาจารย์สามารถนะคะช่วยเล่ากระบวนการภาพรวมเกี่ยวกับการอุทธรณ์ของหน่วยงานของรัฐแล้วก็ฝั่งผู้ค้าค่ะผู้ประกอบการนะคะว่ามีกระบวนการยังไงคร่าวๆค่ะ
กระบวนการอุทธรณ์นะครับก็เริ่มหลังจากที่หน่วยงานได้ประกาศผลผู้ชนะนะครับในเว็บไซต์กรมบัญชีกลางนะครับ จากนั้นเนี่ยทางผู้อุทธรณ์นะครับหรือผู้ที่เข้าเสนอราคานะครับที่ไม่เห็นด้วยกับผลการพิจารณาเนี่ยก็จะมีสิทธิ์อุทธรณ์นะครับมายังหน่วยงานนะครับ อันนี้เน้นย้ำนะฮะว่าต้องอุทธรณ์มาที่หน่วยงานนะครับ เพราะว่าผู้ประกอบการเหมือนกันนะครับที่อุทธรณ์มาที่กรมบัญชีกลางนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในตัวกฎหมายนี้ก็บอกไว้ชัดนะครับว่าต้องอุทธรณ์ต่อหน่วยงานดังนั้น
หน่วยงานที่เขาหน่วยงานที่เขาเสนอโครงการ
ใช่ครับใช่ครับคุณหนุ่มก็คือว่าก็ต้องอุทธรณ์กับหน่วยงานที่เป็นคนประกาศจัดซื้อจัดจ้างเรื่องนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ดังนั้นจะอุทธรณ์มาที่กรมบัญชีกลางโดยตรงเนี่ยไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ดังนั้นจะต้องอุทธรณ์ไปยังหน่วยงานที่ต้องประกาศผลจัดซื้อจัดจ้างนะครับ แล้วก็การอุทธรณ์ก็จะต้องทำเป็นหนังสือตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ ประกอบด้วยเหตุและผล แล้วก็ให้อุทธรณ์ภายในระยะเวลาเจ็ดวันทำการนะครับ นับแต่วันที่หน่วยงานประกาศผลจัดซื้อจ้างในเว็บไซต์ของกรมบัญชีกลาง และเมื่อหน่วยงานได้รับอุทธรณ์นะครับภายในระยะเวลาเจ็ดวันทำการดังกล่าวเนี่ยก็ให้หน่วยงานเนี่ยนะครับพิจารณาผลนะครับตามมาตรา หนึ่งร้อย สิบแปด เนี่ยภายในระยะเวลา เจ็ด วันทำการเช่นกัน ถ้าเกิดหน่วยงานไม่เห็นด้วยกับผลการพิจารณานะครับหรือว่าการอุทธรณ์ของผู้อุทธรณ์เข้ามาเนี่ยหน่วยงานก็ต้องทำความเห็นเข้ามาที่กรมบัญชีกลางนะครับก็คือต้องส่งเรื่องมาที่คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียนเนี่ยภายในสามวันทำการ หลังจากนั้นเมื่อกรมบัญชีกลางโดยคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ร้องเรียนเนี่ยได้รับความเห็นในกรณีที่หน่วยงานไม่เห็นด้วยกับผู้อุทธรณ์เนี่ยคณะกรรมการอุทธรณ์นะครับก็มีอำนาจในการพิจารณาอุทธรณ์สามสิบวันทำการ เราจะเห็นว่าถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจะใช้คำว่าทำการนะครับแต่ถ้าเป็นส่งเรื่องมาที่คณะกรรมการอุทธรณ์หรือที่ฝ่ายเลขาของกรมบัญชีกลางเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะใช้คำว่าทำการนะครับสามสิบวันทำการแล้วก็ขยายได้อีกสองครั้งนะครับครั้งละสิบห้าวันทั้งหมดก็จะเป็นหกสิบวันนะครับในการพิจารณาในระหว่างนี้ก็ห้ามหน่วยงานลงนามในสัญญา
ค่ะ อืม ค่ะ
จนกว่าจะได้รับแจ้งจากคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ร้องเรียนอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการนะฮะเบื้องต้นของเรื่องอุทธรณ์เนี่ยนะครับที่ทั้งผู้ประกอบการและก็หน่วยงานของรัฐที่ต้องพิจารณาตามที่กฎหมายกำหนดครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์คะบุ๋มมีประเด็นคำถามค่ะเมื่อสักครู่เราพูดถึงเหตุการณ์ปกติเนาะที่เป็นกรณีอุทธรณ์เคสที่จะถามก็คือว่าสมมุตินะคะการจัดซื้อจัดจ้างครั้งนั้นเนี่ยบริษัท A เป็นคนชนะแล้วก็มีการอุทธรณ์เกิดขึ้นนะคะหน่วยงานนะหน่วยงานเนี่ยบอกว่าฟังขึ้นพอฟังขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนแปลงเลยค่ะจากบริษัท A เป็นคนชนะนะบริษัท A เนี่ยตกมาอันดับสองคำถามค่ะถามประเด็นแรกก่อนถ้าเป็นประเด็นของฝั่งหน่วยงานของรัฐนะจะต้องรอไหมหรือว่าพอมีการพิจารณาอุทธรณ์ฟังขึ้นปุ๊บดำเนินการต่อได้เลยต้องรอเจ็ดวันทำการไหมที่จะประกาศผู้ชนะต้องรออีกเจ็ดวันทำการไหมนี่คือประเด็นแรกนะกับประเด็นที่สองด้วยถามต่อกันเลยว่าแล้วในฝั่งของผู้ประกอบการนะคะพอกิจกรรมรอบสองนะรอบสองเนี่ยบริษัท A เนี่ยเขาตกมาเป็นอันดับสองนะนี่คือการจัดซื้อจ้างรอบที่สองที่เขาประกาศนะคะบริษัท A เนี่ยเขาเกิดสิทธิ์ที่จะสามารถอุทธรณ์ได้ไหมแล้วมันจะต้องเป็นอย่างนี้ไปทุกทุกกิจกรรมใช่ไหมถ้ามีการเปลี่ยนผู้ชนะเรื่อยๆ
ก็ในส่วนของเรื่องของการอุทธรณ์เนี่ยก็จะมีหลักอยู่นะครับว่าตราบใดที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้ชนะเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเกิดสิทธิอุทธรณ์ขึ้นใหม่เสมอนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ข้อถกเถียงกันเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยหน่วยงานยังต้องรออีกไหมเพราะว่าถ้าต้องรอปุ๊บมันก็จะกลายเป็นต้องล่าช้าไปอีกหรือไม่
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับดังนั้นตามมาตราหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนี่ก็บอกว่าผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับผลการพิจารณา
ค่ะ
มีสิทธิอุทธรณ์ภายในเจ็ดวันทำการนับแต่ประกาศผลจัดซื้อจ้างในเว็บไซต์กรมบัญชีกลางดังนั้นเมื่อหน่วยงานเห็นว่าอุทธรณ์ของผู้อุทธรณ์ฟังขึ้นตามมาตราหนึ่งร้อยสิบแปดที่เขาโต้เข้ามาและหน่วยงานเห็นด้วยกับผู้อุทธรณ์นะฮะดังนั้นหน่วยงานต้องไปเปลี่ยนแปลงผู้ชนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับในเว็บไซต์กรมบัญชีกลางเมื่อเปลี่ยนแปลงผู้ชนะปุ๊บก็เกิดสิทธิอุทธรณ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งดังนั้นในมุมของหน่วยงานเองหน่วยงานก็จะต้องรออีกเจ็ดวันทำการนะครับถึงจะเซ็นสัญญาได้หากไม่มีใครอุทธรณ์เข้ามาแต่หากมีผู้อุทธรณ์เข้ามาหน่วยงานก็ต้องพิจารณาความเห็นอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
เช่นกันนะครับในมุมของผู้ค้านะอย่างเช่นผู้ค้ารายเดิมที่เคยชนะแล้วตอนนี้ไม่ชนะถ้าเห็นว่ากระบวนการการดำเนินการไม่ถูกต้องตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็โต้แย้งเข้ามาก็เกิดสิทธิ์อุทธรณ์ได้อีกสำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยอันนี้ก็จะเป็นหลักในส่วนตรงนี้นะครับ
ค่ะ อืม อาจารย์บุ๋มสงสัยอย่างหนึ่งนะ สมมติว่าเวลาที่เราอะประกาศผู้ชนะไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็มีการอุทธรณ์ สมมติเรื่องอุทธรณ์ เอส เอ็ม อี ก็แล้วกัน ว่าเขาอาจจะผ่านไม่ผ่านอะไรก็ตามเนี่ย แล้วพอพิจารณาผลมาแล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่าผลของการอุทธรณ์มันเกิดอุทธรณ์เกิดขึ้นนะ แล้วผลของการอุทธรณ์นั้นเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ผู้ชนะเนี่ยเปลี่ยนคนอะอย่างเงี้ยต้องรออีกเจ็ดวันไหมคะ หรือว่าดำเนินการต่อได้เลยคะ
ก็
ในกรณีที่ผู้ประกอบการเนี่ย
ครับ
คนที่หนึ่งอะนะยังเป็นคนเดิม
ก็ก็ประเด็นนี้ก็เกิดขึ้นเยอะเหมือนกันเนาะที่เข้ามานะครับตอนนี้ก็โดยเฉพาะเรื่องของ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ช่วงนี้นะครับที่ที่ทางคุณบุ๋มถามมาว่าเออจะต้องรอไหมนะครับแล้วก็ในประเด็นตรงนี้ซึ่งจริงๆมันมันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะฮะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม อี เนี่ยจริงๆไม่ควรตกนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เป็นเรื่องแต้มต่อแต่ก็มีหลายหน่วยงานที่ไปตัดสินนะครับแล้วเขาก็อุทธรณ์เข้ามานะครับถ้าอุทธรณ์เข้ามาเนี่ยนะฮะแล้วก็ผลเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็ต้องฟังขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม อี เนี่ยจะไม่มีการตกนะดังนั้นถ้าหน่วยงานไปให้ตกเนี่ยถือว่าหน่วยงานพิจารณาไม่ถูกต้องนะครับอุทธรณ์ก็จะฟังขึ้นแต่อย่างไรก็ตามก็จะมีประเด็นว่าผู้อุทธรณ์เมื่อตนโดนตัดสิทธิ์นะครับแต่ว่าในหลักการของกฎหมายเขาไม่ตกเขาก็จะกลายเป็นรายต่ำสุดแต่อย่างไรก็ดีนะครับถ้าต่ำสุดแต่ไม่มี
อืม ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม อี
ค่ะ
แต่อีกรายผู้ชนะยังมี เอส เอ็ม อี อยู่ก็จะได้สิทธิ์แต้มต่อตามวเจ็ดสิบแปดผู้ชนะก็ยังเป็นผู้ชนะเหมือนเดิมดังนั้นเวลาส่งเรื่องมาที่คณะกรรมการอุทธรณ์เนี่ยในการพิจารณาดังกล่าวฟังขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่มีผลเปลี่ยนแปลงผู้ชนะดังนั้นในหนังสือคำตอบของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ร้องเรียนเนี่ยก็จะแจ้งไปว่าให้หน่วยงานเดินหน้าต่อได้เลย
ค่ะ ดำเนินการเซ็นสัญญาไปได้เลย
เดิน อ่าใช่ครับก็คือว่าไม่มีผลเปลี่ยนแปลงก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อได้ในกระบวนการขั้นตอนต่อไป
อ่า ค่ะ อ่าโอเคค่ะ
นะครับดังนั้นหน่วยงานก็จะไม่มีการไปเปลี่ยนแปลงผู้ชนะ
ค่ะ
อย่างที่เรียนพอไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้ชนะสิทธิอุทธรณ์มันก็จะไม่มีเพราะมันไม่มีการไปเปลี่ยนแปลงผู้ชนะนะครับถ้าลักษณะอย่างเงี้ยแสดงว่าอันนี้ก็จะไม่เกิดสิทธิอุทธรณ์เกิดขึ้นนะครับถ้าลักษณะอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราเรายังอยู่ในประเด็นของกระบวนการภาพรวมของการอุทธรณ์นะคะ ในส่วนของหน่วยงานของรัฐ ถ้าอุทธรณ์ฟังไม่ขึ้น จะต้องส่งเรื่องมาที่กรมบัญชีกลางก็คือเข้าคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และร้องเรียน ในกรณีฟังไม่ขึ้นนะคะ แล้วกรณีที่มันไม่ใช่เรื่องอุทธรณ์นะคะ คือคือในความเข้าใจของบุ๋มนะ บุ๋มว่าบุ๋มเข้าใจว่าอุทธรณ์เนี่ยมันจะมีเป็นอุทธรณ์ไหมใช่อุทธรณ์ไม่ใช่อุทธรณ์แล้วอุทธรณ์ฟังขึ้น อุทธรณ์ฟังไม่ขึ้น ทีนี้ถ้ากรณีเนี้ยที่หน่วยงานพิจารณาว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่อุทธรณ์หรอก อย่างนี้ต้องส่งมาที่กรมบัญชีกลางไหมคะ
ตอนนี้การจะตีความว่าเป็นอุทธรณ์หรือไม่เป็นอุทธรณ์เนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องของคณะกรรมการอุทธรณ์ร้องเรียนดังนั้นตัวหน่วยงานเองเนี่ยยังต้องส่งนะครับทีนี้อยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับอย่างที่คุณบุ๋มถามว่าหลายหน่วยเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ส่งเข้ามาและอาจจะโดนโต้แย้งหรือโดนร้องเรียนกล่าวหาว่าปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติที่ไม่ส่งมาตามที่กฎหมายกำหนดก็อาจจะเป็นประเด็นว่าหน่วยงานอาจจะต้องทราบเหมือนกันว่ากรณีใดบ้างที่จะต้องส่งกรณีใดบ้างไม่ต้องส่งเพื่อจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับในกรณีที่ไม่ส่งเข้ามาที่กรมบัญชีกลางหรือว่ามายังคณะกรรมการอุทธรณ์ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับอย่างเช่นเรื่องของเร่งด่วนนะครับตามกรณีจัดซื้อจ้างวิธีคัดเลือกเร่งด่วนตามมาตราหกสิบหกวรรคสองอันนี้เป็นข้อยกเว้นจัดซื้อจ้างรายเดียวนะครับยื่นมารายเดียวอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นข้อยกเว้นเพราะรายเดียวไม่มีอุทธรณ์อยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ไม่มีอุทธรณ์ไม่ต้องแข่งกับใคร
นะฮะกับอีกหลักการอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือตามวสามเจ็ดสี่
ค่ะ
นะครับที่ทางคณะกรรมการอุทธรณ์เนี่ยได้เวียนออกไปว่าถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องส่ง
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเข้าข้อยกเว้นแบบนี้หน่วยงานก็สามารถใช้ดุลพินิจนะครับก็คือเดินหน้าต่อได้เลยไม่ต้องส่งแล้วก็ถ้าเข้าหลักเกณฑ์ตามวจสามเจ็ดสี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะแจ้งให้ทางผู้อุทธรณ์ทราบตามหนังสือเวียนนะครับว่าอย่างเช่นไม่เข้าหลักเกณฑ์
ค่ะ
เขาก็จะได้ทราบด้วยเขาก็สามารถที่จะนำคดีไปสู่ศาลได้อีกนะถ้าเขาไม่เห็นด้วยนะครับในกรณีที่ยังเห็นว่าหน่วยงานยังพิจารณาไม่ถูกต้องหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่อันเนี้ยกระบวนการมันจะได้รวดเร็วและหน่วยงานก็สามารถดำเนินการได้โดยมีกรอบระเบียบกฎหมายและข้อกำหนดต่างๆและอ้างอิงได้ชัดเจนจะได้ไม่เกิดปัญหาในกรณีที่โดนกล่าวหาว่าไม่ส่งหรืออะไรอย่างนี้เข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับว่ามีวิธีคิดยังไงดูยังไงเรื่องไหนที่จะต้องส่งหรือไม่ต้องส่งมาที่
ค่ะ อืม ค่ะ เหมือนเป็นแนวทางที่มันเป็นมาตรฐานเดียวกันเนาะว่าอ่าเขาจะได้รู้ว่าเรื่องไหนต้องส่งเรื่องไหนไม่ต้องส่งนะคะ
ใช่ครับคุณหนุ่มก็คือตอนนี้ตอนนี้นะครับแต่ในอนาคตอีกเรื่องหนึ่งว่าอาจจะมีกฎหมายเพิ่มเติม
ณตอนนี้
แบบนี้นะเพราะว่าเราก็คงทราบนะฮะว่าเรื่องอุทธรณ์เนี่ยมันมีมีเคสเยอะมีปัญหาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
และบางเรื่องก็เป็นการอุทธรณ์แบบเตะทวงมีปัญหาหรือว่าทำให้กระบวนการมันล่าช้า
ใช่ใช่
อันนี้ทางกรมบัญชีกลางเองโดยทางผู้บริหารต่างๆก็เห็นประเด็นปัญหาตรงนี้
ค่ะ
นะครับและทำให้กระบวนการการเบิกจ่ายเงินการดำเนินการต่างๆเนี่ยมันล่าช้าไปหมดและกระทบเศรษฐกิจหรือภาพรวมของประเทศอย่างเงี้ยก็อาจจะมีการออกกฎกติกาเพิ่มเติมอันนั้นคือในอนาคตแต่ตอนนี้ก็ให้แนวทางอย่างที่ผมกล่าวไปตอนต้นเมื่อกี้นะฮะว่าเอ๊ะพอเราได้เรื่องเรื่องมาเนี่ยต้องส่งกรมบัญชีกลางหรือไม่เนี่ยให้ดูตามแนวทางดังกล่าวนะฮะจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับ
ค่ะ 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 บุ๋มว่าก็ดีนะเพราะทุกวันนี้ถ้าขึ้นชื่อว่าจะต้องส่งเข้าคณะกรรมการอย่างน้อยเนี่ยทางหน่วยงานเนี่ยเขาก็ต้องรออย่างน้อยนะก็คือหกสิบวันใช่ไหมคะที่จะพิจารณาคือใครๆก็อยากจะให้โปรเจกต์เนี่ยดำเนินการไปตาม action plan ที่กำหนดไว้อะไร
คือเรียนคุณบุ๋มอย่างนี้นะฮะก็คือมันมีสองกรณีก็คือตอนนี้ยังเจอนะขนาดออกเวียนไปแล้วเนี่ยแต่ด้วยความที่ยังกลัวไงไม่แน่ใจว่าตนเองวินิจฉัยถูกไหม
ค่ะ ค่ะ อ่า
เออใช้ดุลพินิจถูกต้องไหมงั้นส่งกรมบัญชีกลางดีกว่า
อ๋อส่งไว้ก่อนเพื่อความสบายใจ
ส่งไว้ก่อน อันนี้ก็มีหลายหน่วยฮะที่บอกว่าเออส่งไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความสบายใจแต่ทีนี้อย่างที่บอกว่ามันสบายใจก็จริงแต่ในระหว่างนี้มันก็จะล่าช้าไง
อ่ะ <laughs> เออ ค่ะ ล่าช้า
ถ้ามันเข้าหลักเกณฑ์จริงๆเนี่ยหน่วยงานก็ควรใช้ดุลพินิจตามนั้นได้เลยแต่ถ้าไม่แน่ใจนะครับเราก็มีหลายช่องทางเห็นไหมครับที่ที่จะให้ทางหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เราก็จะมีช่องทางทางออนไลน์อะไรต่างๆเห็นไหมครับก็สามารถที่จะสอบถามเพื่อชัดเจนนะฮะว่าลักษณะนี้ควรส่งไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ต้องส่งตามกฎหมายจริงๆเนี่ยแล้วส่งมาเนี่ยมันก็จะต้องมานั่งรอนะฮะดังนั้นก็จะกลายเป็นความล่าช้าเข้าไปอีกดังนั้นนะฮะเพื่อความชัดเจนถ้าเข้าหลักเกณฑ์ชัดเจนจริงๆเนี่ยหน่วยงานก็ไม่ต้องส่งแต่ก็พบเยอะเหมือนกันนะบอกว่าตีความผิดนี่อันนี้ก็ยุ่งเหมือนกันนะถ้าเป็นเรื่องที่ต้องส่งแล้วเราไม่ส่งอันนี้ก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกัน
ค่ะ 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 ใช่ใช่
นะครับอันนี้ก็อยากจะเห็นว่าอยากให้ศึกษาหรือทำความเข้าใจตรงนี้ให้ชัดเจน
ค่ะ
นะครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านคะและนี่ค่ะคือภาพรวมกระบวนการนะคะเกี่ยวกับการอุทธรณ์ทั้งฝั่งผู้ประกอบการและก็ฝั่งหน่วยงานทีนี้ประเด็นต่อไปเลยบุ๋มเชื่อว่าหลายท่านคงจะตั้งใจฟังแน่นอนเลยค่ะนั่นก็คือเรื่องประเด็นการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือที่เราได้ยินก็คือ เอส เอ็ม อี บุ๋มขออนุญาตเรียกว่า เอส เอ็ม อี ก็แล้วกันนะคะในเรื่องของประเด็น เอส เอ็ม อี ค่ะที่เกี่ยวกับการอุทธรณ์นะคะมีประเด็นอะไรยังไงที่น่าสนใจมากไหมคะอาจารย์
ก็ ช่วงนี้นะครับในส่วนของการอุทธรณ์ร้องเรียนเข้ามาเนี่ยนะครับของคณะกรรมการเนี่ยเราก็พบว่าโดยเฉพาะช่วงที่มันมีการต่อใบอายุต่ออะไรต่างๆนะครับมิถุนาที่ผ่านมามิถุนากรกฎาคมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ใบเดิมหมดอายุเนี่ยก็จะพบว่ามีหลายหน่วยงานเข้าใจว่าพอหมดอายุเนี่ยใช้ไม่ได้ก็เลยตัดสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้ก็กลายเป็นการไปตัดสิทธิ์ผู้ค้าไปเลย
ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่อง เอส เอ็ม บี เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคุณสมบัตินะฮะที่ไม่ยื่นแล้วตกนะฮะมันเป็นตามหลักเกณฑ์ของกฎกระทรวงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการให้แต้มต่อ
ค่ะ อืม
นะฮะดังนั้นไม่ยื่นไม่ตกแต่ไม่ยื่นก็อาจจะไม่ชนะถ้าเกิดอีกรายหนึ่งมีดังนั้นหน่วยงานไหนที่ไปตัดตกเรื่อง เอส เอ็ม บี เนี่ยอันนี้ให้เข้าใจไว้เลยว่าท่านพิจารณาไม่ถูกต้องแน่นอน
ค่ะ
นะครับดังนั้นเวลามีการอุทธรณ์ก็มาก็อาจจะฟังขึ้นไปเลยนะครับสำหรับ
อืม
เอส เอ็ม บี นะครับกับอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าหน่วยงานให้ผ่านเพราะอยู่ระหว่างกำลังต่อคือคือ
ค่ะ อยู่ระหว่างช่วงผ่านที่กำลังจะต่ออายุถูกไหมคะ
ก็คือเวลายื่นเข้ามาก็ต้องแนบใบ เอส เอ็มบี
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งใบ เอส เอ็มบี ก็จะบอกว่าอย่างเช่นหมดอายุสามสิบมิถุนา
ยื่นตัวที่หมดอายุ
ปีหกหกใช่ครับกับประกอบแนบใบรับรองของสสวด้วยของเอส
อ่า ระหว่าง ค่ะ
เอ็ม บี มาด้วยว่าอยู่ระหว่างกำลังต่อแต่ใบที่
ค่ะ ที่สำเร็จแล้วที่สมบูรณ์อ่ะ
ใช่ครับใบที่สมบูรณ์เนี่ยยังไม่ได้ออกมายังไม่ได้รับนะฮะหลังจากนั้นอาจจะได้รับมาอีก
อ่า ค่ะค่ะ
สี่ห้า วันหลังจากยื่นเสนอราคาไปแล้วนะครับอันนี้ก็เจอประเด็นตรงนี้เหมือนกันหน่วยงานก็เลยมองว่าก็น่าจะถือว่าเขาต่อแล้วก็ให้ให้ให้แต้มต่อไปนะครับมันก็จะมีสองกรณีเห็นไหมฮะความเข้าใจนะฮะกรณีแรกเนี่ยไปตัดสิทธิ์เขา
ค่ะ อืม <laughs> ใช่ใช่ ค่ะ
นะครับในกรณีที่เข้าใจว่าเอ้ยการหมดอายุเนี่ยมันเหมือนกับ ไอ เอส โอ มกอะไรอย่างเงี้ยหมดอายุใช้ไม่ได้ซึ่งคนละกรณีกันนะอันนี้ก็เป็นความเข้าใจที่อาจจะไม่ถูกต้องก็เลยเกิดสิทธิ์อุทธรณ์นั้นเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าพอไปแจ้งก็ว่าคุณไม่ผ่านเพราะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม บี หมดอายุนะฮะบางทีผู้ค้าเนี่ยเข้าใจวอเข้าใจอะไรต่างๆชัดเจนเลยว่าเป็นเรื่องแต้มต่อนะมาตัดผมทำไมมาตัดสิทธิ์ทำไมตัดสิทธิ์ไม่ชอบจึงขออุทธรณ์
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะกับอีกเคสหนึ่งก็คือ เอส เอ็ม บี หมดอายุแต่หน่วยงานก็อันนี้ใจดีหน่วยงานใจดี
ให้ผ่านเหรอคะ
นะฮะให้ให้ผ่านแล้วก็ให้แต้มต่อเขาด้วย
อ๋อ
เพราะถือว่าเอ้ยคนนี้มี เอส เอ็ม บี อยู่อยู่ระหว่างต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีใบสสวรับรองมาแล้วอยู่ระหว่างต่อ
ค่ะ มันก็ มันก็เกิดส่วนได้เสียของผู้ประกอบการรายอื่น ส่วนได้ส่วนเสียถูกไหมคะ มันก็คือเพราะว่าผู้ประกอบการรายอื่นเขาเป็นใบสมบูรณ์อะ ไม่มีใบช่วงระหว่าง
ใช่ครับแล้วมันก็อาจจะมีได้ว่ามันมันเป็นสองกรณีฮะอย่างกรณีแรกเนี่ยต่ำสุดแต่ไม่มี
ค่ะ
เอส เอ็ม บีแต่รายที่สองเนี่ยมี
ค่ะ
เอส เอ็ม อี แต่หมดอายุและอยู่ระหว่างต่อ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะทีนี้ถ้าเกิดจริงๆถ้าเกิดหน่วยงานไม่ได้ให้แต้มต่อระหว่างใบหมดอายุเนี่ยนะฮะเท่ากับสองรายนี้ถือว่าไม่มีทั้งคู่
ใช่ ใช่
งั้นโดยหลักเนี่ยรัฐก็จะต้องหรือหน่วยงานของรัฐต้องรับพิจารณาจากคนต่ำสุด
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีประเด็นว่าอันนี้ถ้าเกิดคนนี้ไม่ติดใจก็จริงแต่คนติดใจเกิดฝ่ายตรวจสอบสตงมาตรวจเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วหน่วยงานไปรับจากรายที่ไม่ที่มี เอส เอ็ม บี ไม่ถูกต้องเนี่ยแล้วทำให้รัฐต้องซื้อจ้างแพงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่อาจจะโดนทักท้วงแล้วก็อาจจะโดนละเมิดอะไรต่างๆอย่างเงี้ยขึ้นมาได้เพราะว่าเป็นการพิจารณาที่ไม่ชอบหรือไม่ถูกต้องตามกฎกระทรวงตามระเบียบตาม
อืม ค่ะ ค่ะ
กติกาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ก็จะมีความเสี่ยงเข้ามาได้ด้วยเหมือนกันนะครับถ้าพิจารณาไม่ถูกต้องนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั้นก็อยากจะฝากนะครับสำหรับหน่วยงานที่ต้องทำหน้าที่กรรมการอะไรต่างๆเห็นไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าท่านทำหน้าที่ไม่ถูกมันก็มีความเสี่ยงในตัวด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะดังนั้นนะทำความเข้าใจนิดนึงบางทีเราอาจจะบอกว่าเอ๊ะก็นะฮะน่าจะพิจารณาให้เขาได้
ก็ก็ดีค่ะ ก็ได้ประโยชน์ทั้งฝั่งผู้ประกอบการด้วย เพราะผมเชื่อว่าผู้ประกอบการท่านผู้ชมที่ฟังก็จะได้เตรียมพร้อมแล้วแหละว่าถ้าจะเป็นช่วงเกี่ยวผ่านเนาะช่วงที่ต่ออายุเนี่ยจะต้องเป็นใบฉบับที่สมบูรณ์
สำหรับมุมผู้ประกอบการเนี่ยอย่างที่คุณบุ๋มบอกไปเนี่ยแสดงว่าผู้ประกอบการเนี่ยต้องเตรียมตัวแต่เนิ่นๆนะถึงเราอาจจะไม่ตกแต่ว่าเราอาจจะเสียสิทธิ์นะครับสู้คนที่เขาเตรียมตัวหรือว่ามีใบที่ถูกต้องอย่างเงี้ย
ค่ะ เราไปประเด็นต่อไปเลยแล้วกันนะคะ จะเป็นประเด็นเรื่อง เอ็ม ไอ ที มี เอส เอ็ม อี ต้องมี เอ็ม ไอ ที ค่ะอาจารย์ เอ็ม ไอ ที นะคะ หรือที่ผมเข้าใจก็คือสินค้าที่ผลิตในประเทศนะคะ Make in Thailand กับอีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนน่ะเข้าใจกันผิดมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะระหว่าง เอ็ม ไอ ที สินค้าที่ผลิตในประเทศก็คือเหมือนเราได้รับใบรับรอง กับอีกอันหนึ่งก็คือเหมือนเป็นหลักเกณฑ์ข้อกำหนดสินค้าที่ผลิตในประเทศใช่ไหมอาจารย์ผมผมผมเข้าใจถูกไหมประเด็นตรงนี้ค่ะเกี่ยวกับการอุทธรณ์นะคะมีประเด็นอะไรสำคัญบ้างคะ
ก็ค่อนข้างมีประเด็นความเข้าใจผิดหรือคลาดเคลื่อน
อ่าค่ะ
พอสมควรเหมือนกันนะฮะหลายเรื่องที่เข้ามาแล้วก็ส่งผลให้อาจจะกระบวนการเสียไปเลยหรือยกเลิกไปเลยนะครับถ้าเกิดคณะกรรมการอุทธรณ์มาพบว่าเป็นการกำหนดที่ไม่ถูกต้องนะฮะซึ่งอย่างที่คุณบุ๋มกล่าวไปนะครับจริงๆมันมีคำว่าส่งเสริมสินค้าที่ผลิตในประเทศ
ค่ะ
นะฮะและให้ไปกำหนดเป็นสเปคหรือ ที โอ อาร์
อ๋ออันเนี้ยคือหมวดของกิจกรรมขั้นตอน ที โอ อาร์ นะใช่ไหมคะ
ใช่ครับดังนั้นถ้าเป็น ที โอ อาร์ เนี่ยเขาต้องการให้เราส่งเสริมของที่ผลิตในประเทศก่อนถ้ามีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ควรไปซื้อต่างประเทศดังนั้นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของ ที โอ อาร์ ก็คือว่าเวลาหน่วยงานกำหนดสเปคเสร็จอาจจะข้อสุดท้ายหน่วยงานก็อาจจะเขียนว่าต้องเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าผลิตมาจากประเทศอื่นเนี่ยต้องถือว่าตกสเปคอันนี้ให้ตกได้นะครับเป็นเรื่องสเปคแต่เรื่องของใบ
อ่า ค่ะ
เอ็ม ไอ ที หรือใบรับรองของสภาอุตสาหกรรมว่าเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศ
ค่ะ
อันนั้นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยบางสินค้าก็อาจจะผลิตในไทยก็ได้แต่เขาเขายังไม่ได้ไปขอออกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสินค้าก็ไม่ใช่ในไทยนะครับเห็นไหมฮะดังนั้นถ้าเขายื่นเข้ามาเขาก็ยังต้องผ่านอยู่ถ้าเกิดในกรณีที่เราเขียนว่าต้องเป็นสินค้าผลิตในประเทศแต่สำหรับผู้ค้ารายใดที่เอาไปขึ้นกับทางสภาอุตสาหกรรมนะจนสภาอุตสาหกรรมออกไปรับรองว่าเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยให้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ภาอุตสาหกรรม ค่ะ ค่ะ
ก็จะออกมาเป็นใบ เอ็ม ไอ ที
ค่ะ
นะครับรายนี้ก็ถ้ายื่นเข้ามาก็จะได้แต้มต่อนะร้อยละห้า
จะเป็นเรื่องของอ๋อจะคนละเรื่องกับ ที โอ อาร์ ละอันนี้มันจะเป็นเรื่องการให้สิทธิพิเศษแต้มต่อ
ใช่ครับ ใช่ครับสำหรับใบ
อ่า
เอ็ม ไอ ทีแสดงว่าเหมือน
ใช่เข้าใจแล้ว
เอส เอ็ม บี อะฮะก็คือไม่ยื่นไม่ตกได้แต้มต่อ
ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม บี จะ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็มไอ
อ่า
ที ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหลักไว้เลยนะครับว่า เอส เอ็ม บี กับ เอ็ม ไอ ที ไม่มีตกเด็ดขาด
แค่ไม่ได้สิทธิพิเศษแต้มต่อ
ใช่ครับดังนั้นให้ให้ให้จำไว้เลยนะฮะว่าถ้ามีการเสนอมาแล้วให้ตกเนี่ยแสดงว่าหน่วยงานนั้นพิจารณาไม่ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับนะฮะ เอส เอ็ม บี กับ เอ็ม ไอ ที เป็นเรื่องของแต้มต่อเท่านั้น
ค่ะ
นะทีนี้ก็จะเกิดอย่างที่คุณบุ๋มถามนะว่าเอ้ยมันมันเป็นปัญหายังไงก็คือว่าหน่วยงานไปสับสนไงนะฮะเข้าใจคำว่าผลิตในประเทศต้องมีใบ
แล้วอืม ใช่ใช่
เอ็ม ไอ ที เสมอนะบางหน่วยก็จะไปคู่กันเลยเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศและต้องได้รับใบ
อืม
เอ็ม ไอ ที มันก็จะกลายเป็นว่าพอกรรมการพิจารณาผลมาพิจารณานะครับถ้าไม่มีใบนี้ด้วยถึงแม้จะเป็นในไทยนะ
อ๋อ ค่ะ ให้ตก
อ่าหรือว่าไทยหรือไม่ไทยก็แล้วแต่ถ้าไม่มีใบนี้ด้วยก็จะไม่ผ่านคุณสมบัติใช่แล้วอย่างที่คุณบุ๋มตอบก็ส่วนใหญ่ก็จะไปเข้าใจว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ต้องตกแสดงว่าหน่วยงานนี้สับสน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะว่าระหว่างคำว่าผลิตในประเทศกับการได้รับใบ เอ็ม ไอ ที
อืม
นะฮะมันคนละส่วนกัน
ค่ะ
นะดังนั้นของเขาถ้าผลิตในไทยแต่ไม่รับ เอ็ม ไอ ที ก็ต้องไม่ตกแต่อีกรายหนึ่งยื่นใบ เอ็ม ไอ ที เข้ามาอีกรายจะได้แต้มต่อรายแรกก็อาจจะไม่ชนะนะครับดังนั้นถ้าไปให้รายแรกที่ไม่มีใบ
ค่ะ อืม
เอ็ม ไอ ที ตกรายแรกก็จะอุทธรณ์เหมือน เอส เอ็ม บีเมื่อกี้
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมก็จะเกิดประเด็นว่าหน่วยงานพิจารณาไม่ถูกอีกแต่ว่าเรื่องนี้มันอาจจะสาหัสกว่าก็คือประกาศตายไปเลยเมื่อกี้
อ่า ค่ะ
เอส เอ็ม บี นี่อาจจะประกาศมันเขียนว่าให้แต้มต่อดังนั้นถ้าหน่วยงานไปตัดตกเนี่ยพอมากรมบัญชีกลางก็คือพิจารณาผิด
ค่ะ อ่า
แค่พิจารณาผิดตามประกาศดังนั้นทบทวนได้
พิจารณาผิดก็ไปทบทวนแล้วก็พิจารณาผลใหม่แล้วก็เปลี่ยนแปลงผู้ชนะใหม่ได้ถูกไหมคะอ่า
ใช่อย่างที่คุณผมบอกเนี่ยอันนี้ผลเวลามากรมบัญชีกลางเห็นไหมฮะก็จะไปทบทวนเหมือนที่บอกก็คือทบทวนเสร็จก็อาจจะไปเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าไอ้ลักษณะมันจะมีผลเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
อันนี้คือของเอส เอ็ม อี ค่ะ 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 อืม ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเป็น เอ็ม ไอ ที ปุ๊บแบบเมื่อกี้นะเท่ากับว่าตามวเจ็ดสิบแปดนี่เขาบอกว่าให้กำหนดเป็นเรื่องแต้มต่อแต่หน่วยงานมากำหนดเป็นสเปคนะให้เขาตกเท่ากับกำหนดขัดหนังสือเวียนแล้วเป็นเหตุให้อาจจะก่อให้เกิดการแข่งขันน้อยรายหรืออะไรเกิดขึ้นได้มาอีกนะครับเพราะว่าอย่างเช่นบางเรื่องขึ้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เอ็ม ไอ ที อยู่แค่สองรายหรือสามรายเท่านั้นนะครับดังนั้นใครไม่มีก็จะก็จะตกนั่นนี้ถือว่าเป็นการกำหนดผิดที่เป็นสาระ
ค่ะ บุ๋มเข้าใจแบบนี้นะเท่าที่อาจารย์พูดนะคือในกิจกรรมของการกำหนดขอบเขตของงานหรือ ที โอ อาร์ เนี่ยปกติมันมันต้องมีอยู่แล้วล่ะก็คือสินค้าที่ผลิตในประเทศแต่พอหน่วยงานเขาเข้าใจผิดเขาก็ไปกำหนดว่าต้องเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศแล้วก็เอาเรื่อง เอ็ม ไอ ที เข้ามาเกี่ยวแล้วก็เลยบอกเลยว่าเนี่ยนะเขาต้องมีใบรับรองเรื่อยๆจากสภาอุตสาหกรรมด้วยถูกไหมคะที่ผมเข้าใจแบบนี้พอไปล็อกว่าต้องมีใบรับรองจากสภาอุตสาหกรรมซึ่งมันผิดมันไปอยู่ในกิจกรรมการได้แต้มต่อช่วงหลังที่จะได้แต้มต่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะอาจารย์ดังนั้นในในส่วนนี้มันคนละกิจกรรมกันถูกไหมคะดังนั้นสิ่งที่ที่อาจารย์บอกว่ามันสาหัสเนี่ยก็คือว่าพอเขาไปกำหนดผิดช่วงต้นทางเลยก็คือช่วง ที โอ อาร์ เลยมันเลยจะต้องเป็นไงครับผลก็คืออาจจะต้องยกเลิกโครงการเลยนะคะอาจารย์
ก็เป็นคำถามที่ดีนะฮะที่เราเจออยู่สองกรณีนะครับเช่นถ้าไม่มีใครมี เอ็ม ไอ ที เลยแล้วยื่นมาเต็มเลยอันนี้ก็อาจจะมองว่ามันไม่มีผลการได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะเพราะว่าเรียนอย่างนี้ว่าในกฎหมายนี่มันมีว่าถ้ากำหนดผิดแต่ผิดพลาดบกพร่องที่ไม่ได้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบไม่ได้ทำให้กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนั้นเสียไปทางคณะกรรมการอุทธรณ์เองก็อาจจะมาดูเหมือนกันว่าลักษณะอย่างเงี้ยจะส่งผลให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบไหมนะครับแต่ถ้ามันมีประเด็นอีกเคสหนึ่งก็คือว่าถ้ากำหนดให้มี
อ่า ค่ะ
เอ็ม ไอ ที ปุ๊บแสดงว่าผู้ชนะจะต้องมีนะดังนั้นพอผู้ชนะมีปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
และผู้ชนะผ่านแล้วก็ให้คนอุทธรณ์ตกซึ่งอย่างที่เรียนนะครับว่าปกติ เอ็ม ไอ ที เนี่ยต้องไม่ตก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ตอน
แต่เพียงแค่ว่าไม่ได้สิทธิพิเศษอ่า
อ่าเพียงแต่ว่าจะไม่ได้แต้มต่อหรือไม่ได้รับสิทธิพิเศษตามวเจ็ดสิบแปดแต่เนื่องจากเรื่องนี้หน่วยงานไปพิจารณาเป็น
ไม่ได้แต้มต่ออ่า
ที โอ อาร์ อันนี้คือตัวเคสหลักๆนะครับ
ค่ะ
กับในอดีตอีกเคสหนึ่ง เอ็ม ไอ ที ก็คือว่าไม่ได้กำหนดให้แต้มต่อไม่ได้ใส่
ค่ะ
ตามวเจ็ดสิบแปดนะแต่เข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยทางระบบ บี จี พี ก็คงล็อกแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่ได้ล็อกไงก็เลยให้หน่วยงานต้องไปใส่แล้วหลายหน่วยไม่ใส่เรื่องแต้มต่อมันก็เลยจะมีสองกรณีก็คือว่ารายหนึ่งไม่ยื่นกับอีกรายหนึ่งยื่น
อืม
ทีนี้ถ้าไม่มีแต้มต่อหน่วยงานก็เลยไม่ได้ให้แต้มต่อ
ค่ะ
นะรายที่ไม่ยื่นก็ต่ำสุดก็กลายเป็นชนะ
ค่ะ อืม
นะฮะอันนี้ก็จะเกิดเป็นปัญหาว่าพอประกาศออกไปปุ๊บไอ้รายที่มีนะฮะก็ไปตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ของสภาอุตสาหกรรมนะฮะเขาก็จะมาโต้เลยว่าผู้ชนะไม่มีเขามีเนี่ยเขาควรได้รับสิทธิ์ตามวเจ็ดสิบแปดร้อยละห้าเนี่ยแล้วเขาก็เสนอไม่เกินร้อยละห้า
ค่ะ กรรมค่ะ อืม ค่ะ
เขาควรจะเป็นผู้ชนะ
อืม
เห็นไหม ตอนนี้ก็จะกลายเป็นว่าคนที่แพงกว่าเนี่ยมาโต้แล้วอย่างที่อธิบายไปตอนต้นว่าคนที่ไม่เห็นด้วยคนที่เข้าเสนอราคาไม่เห็นด้วยกับผลการพิจารณาว่าหน่วยงานทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายระเบียบเนี่ยสามารถที่จะมาโต้แย้งหลังจากประกาศผู้ชนะถ้าเป็นแบบนี้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงเหมือนกันว่าหน่วยงานกำหนดไม่ชอบอีกเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้แบบตามวเจ็ดสิบแปดและส่งผลให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะทำให้กระบวนการซื้อจ้างนั้นอาจจะเสียไปด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าคนหนึ่งมีกับคนหนึ่งไม่มี
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีใครยื่นเลยอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้อาจจะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเหมือนกันถ้ายื่นมาเป็นแปดรายสิบรายแล้วไม่มีใครยื่น
ค่ะ อืม
เอ็ม ไอ ที เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางประมาณนี้ครับที่เกิดเกี่ยวกับ
ค่ะ
เอ็ม ไอ ที นะครับส่วนหนึ่งก็ไปกำหนดเป็นสเปคอีกอันหนึ่งไม่ได้กำหนดตามวก็คือไม่ได้เขียนเป็นสเปค
ค่ะ
แต่ไม่ได้เอาไปใส่อยู่ในประกาศ
ค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นประเด็นที่เกิดข้อโต้แย้งกันเกิดขึ้นนะฮะที่เข้ามาที่คณะกรรมการอุทธรณ์ก็จะมีประมาณนี้ดังนั้นหน่วยงานจะต้องศึกษาไหมครับโดยเฉพาะเกิดต้องเกิดจากหน่วยงานเพราะว่าผู้ค้าเนี่ยมาบังคับหน่วยงานไม่ได้ไหมฮะดังนั้นหน่วยงานจะต้องปฏิบัติให้สอดคล้องและต้องเข้าใจหลักการตรงนี้ครับ
ค่ะ อาจารย์บุ๋มบุ๋มถามเพิ่มเติมนิดนึง กรณีสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ย คือหลายคนนะเข้าใจว่าต้องมีใบรับรองจากสภาอุตสาหกรรม อันนี้เรื่องสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยนะ ไม่ใช่เรื่อง เอ็ม ไอ ที ที่ได้สิทธิ์แต้มต่อ ถูกไหมคะที่บุ๋มเข้าใจแบบนี้นะ สินค้าที่ผลิตในประเทศไทยที่มันอยู่ในกำหนดใน ที โอ อาร์ ตั้งแต่ต้นทางเนี่ย คนเข้าใจว่ามันต้องมีใบรับรอง จริงๆเราสามารถดูแหล่งอ้างอิงหลักฐานเนี่ยสามารถดูได้หลายทางใช่ไหมคะ
คือจริงๆถ้าดูตัวอย่างนะครับมันจะมีประเด็นว่าพอกำหนด ที โอ อาร์ ไปแล้วเดี๋ยวพิจารณาผลให้คำว่าผลิตในประเทศไทยดูยังไงใช่ไหมฮะจะตรวจสอบจากอะไรจริงๆไม่ไม่ได้ตรวจสอบจากใบ
อืม เราเราเราดูจากอะไรใช่ตรวจสอบจากอะไร
เอ็ม ไอ ที เสมอนะแต่ถ้าเขามีเขายื่นเข้ามามันก็จะชัดเจนว่าของเขาเนี่ยในไทยแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเพราะรับรองโดยสภาอุตสาหกรรมแต่อาจจะมีบางอย่างอย่างเช่นใบโรงงานอ่าโรงงานก็ผลิตในไทยเห็นไหมครับแสดงว่าไอ้สิ่งที่เขายื่นเข้ามาถึงแม้จะไม่ใช่ใบ
ค่ะ อืม
เอ็ม ไอ ที
ค่ะ
แต่รับรองว่าเนี่ยมีโรงงานในไทยก็ผลิตสินค้าตัวนี้อยู่ในไทยมันก็เป็นสินค้าไทย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับถ้าลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะหรือจะมีเอกสารอย่างอื่นอย่างเช่นกล่องอะไรต่างๆการบรรจุอะไรอย่างเงี้ยที่แสดงว่าของเขาผลิตในประเทศไทยนะครับตัวสินค้าเองที่แสดงรายละเอียดต่างๆนะครับลักษณะอย่างนี้เข้ามาดังนั้นอย่างที่ทางคุณบุ๋มถามเข้ามาเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่ได้คุยไปเนี่ยว่าพอเขียนไม่ถูกต้อง
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้เขาควรที่จะไปกำหนดให้ถูกเช่นการเขียน
ค่ะ
ที โอ อาร์ หรืออะไรเงี้ยนะครับควรแสดงหลักฐานว่าผลิตในไทยก็แล้วกันอย่าไปเขียนว่าต้องแนบใบ
อืม
เอ็ม ไอ ที
อืม
นะครับดังนี้อันนี้อย่างที่บอกเกิดความสับสนมันก็เลยเป็นเหตุให้ไปกำหนดผิดนะครับแต่ถ้าเราเข้าใจหลักการตรงนี้นะแล้วเราไปเขียนให้มันถูกต้องนะแล้วถ้าเขาไม่ยื่นมาตามเงื่อนไขอันนี้ตกได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับที่เขาต้องแสดงว่าสินค้าไทยไหมถ้าเป็นสินค้าต่างประเทศก็ถือว่ายื่นไม่ตรง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราเขียนแค่ว่าสินค้าไทยปุ๊บอันนี้เขาก็จะไม่ยื่นเอกสารอะไรเข้ามาเพราะว่าเงื่อนไขไม่ได้เขียน
ค่ะ
นะครับซึ่งก็อาจจะทำให้สร้างปัญหาให้กับกรรมการพิจารณาผลได้นะว่าแล้วจะดูยังไงจะตัดตกเขาได้ไหมนะครับถ้าลักษณะอย่างนี้อันนี้คือประเด็นนะฮะที่
อืม ค่ะเอาละค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ อาจารย์คะ มีประเด็นอะไรอยากจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านทั้งในฝั่งของหน่วยงานของรัฐก็ดี หรือผู้ประกอบการก็ดีค่ะ สักเล็กน้อยก็ได้ค่ะ
ก็สำหรับหน่วยงานภาครัฐนะครับก็ศึกษานิดนึงไงไหมครับว่าอย่างที่ผมเรียนไปเน้นย้ำก็คือว่าเรื่องนี้ต้องส่งไหมอันนี้อยากฝากนะครับตรวจสอบให้ดีให้ละเอียดถี่ถ้วนเพราะว่าพบประเด็นตรงนี้เยอะเหมือนกันว่าที่หน่วยงานเข้าใจอาจจะเข้าใจผิดนะฮะคิดว่าไม่ต้องส่ง นะครับกับเรื่องที่จะต้องส่งเหมือนกันนะถ้ามันเข้าหลักเกณฑ์กฎหมายอยู่แล้วนะที่ไม่ต้องส่งเนี่ยก็อย่าเสียเวลาไม่ต้องส่งเข้ามานะครับนะฮะอันนี้ก็ศึกษาให้ชัดเจนนะครับในส่วนประเด็นตรงนี้แล้วก็วิเคราะห์ดำเนินการแล้วก็ศึกษากฎหมายขั้นตอนไหมฮะทีว่ารายละเอียดให้ชัดเจนนะฮะจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดบกพร่องนะครับในการพิจารณาในส่วนของผู้ค้าก็อยากจะฝากว่ามันควรเป็นประเด็นที่เราโดนตัดสิทธิ์และเสียสิทธิ์จริงๆและกระทบสิทธิ์นะครับไม่ไม่ไม่ได้แบบใช้สิทธิ์ไปเรื่อยว่ามีสิทธิ์แล้วอยากจะใช้ไว้ก่อน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับนะฮะอันนี้ก็คงมันมันจะกระทบนะฮะกระบวนการภาครัฐเพราะว่ามันเดินหน้าต่อไม่ได้มันเสียเวลาแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
กระทบเศรษฐกิจกระทบกับชาวบ้านประชาชนบางเรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลเป็นเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์การรักษาการดำเนินการถนนหนทางอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาล่าช้าไปอีกแต่ถ้าท่านคิดว่าเอ้ยเราถูกต้องเราโดนกระทบจริงๆการพิจารณาไม่ถูกต้องอันนี้ก็สามารถใช้สิทธิตามกฎหมายได้เลยนะครับให้สอดคล้องกับระยะเวลาดำเนินการแล้วก็มีเหตุมีผลอะไรให้ชัดเจนนะครับไม่เอาแบบลอยๆไม่เอาแบบคิดว่าแบบนั้นแบบนี้นะครับเป็นเรื่องความรู้สึกอันนี้ก็ฝากนะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ ตอนจบรายการค่ะ เราต้องมีท่าค่ะ ท่ารายการนะคะ พร้อมนะคะ สาม สี่ รู้ รอบรั้ว บัญชีกลางหล่อมากค่ะ
บัญชีกลาง
เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่กับสาระดีๆ กับรายการรู้รอบรั้วบัญชีกลาง สำหรับวันนี้บุ๋มและอาจารย์สามารถขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ